คุณหมอค่ะขออนุญาตค่ะ สอบถามนิดนึงของเรานะคะ คุณหมอจำเป็นหรือไม่ที่จะต้องดมยาสลบคะคุณหมอ
ต้องบอกว่าการผ่าตัดทำเลเบียรีแพร์เนี่ยนะคะ ก็คือเป็นการผ่าตัดเล็ก ใช้เวลาผ่าตัดไม่นานอย่างมากไม่เกิน1ชั่วโมงนะคะ ซึ่งการใช้ยาสลบนะคะ ก็จะมีผลข้างเคียงค่อนข้างมากกว่าการใช้ยาชา เพราะฉะนั้นการผ่าตัดเล็กของหมอคิดว่ายาชาเนี่ยเพียงพอแล้ว และความปลอดภัยจากการใช้ยาชาเนี่ยค่อนข้างมีมากกว่าการใช้ยาดมสลบด้วยค่ะ คนไข้สามารถกลับบ้านได้ทันที ไม่จำเป็นกลับบ้านหรือว่าเดินทางกลับบ้านเองได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการกลับบ้านก็ไม่ควรจะ เดินเยอะแผลที่ผ่าตัดจะมีโอกาสบวมได้นะคะ ก็ก่อนผ่าตัดทุกเคสนะคะ ก็จะมีการซักประวัติตรวจร่างกาย เพื่อเตรียมความพร้อมคนไข้อยู่แล้ว ซึ่งถ้าคนไข้ที่มีประวัติแพ้ยา หรือว่ามีประวัติโรคประจำตัวอะไรแนะนำให้บอกแต่เนิ่นๆ จะได้มีการเตรียมตัวได้ถูกต้อง
นะคะ ทุกคนค่ะเรื่องของความปลอดภัยนะคะ ได้ยินจากปากคุณหมอ